เดือดกว่าชายแดนก็โลกโซเชียลนี่แหละ แม่ทัพดอกเหมย ออกมาโต้กลับทันควัน ครับสวัสดีนะครับผมพบกับซ่อง บ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็มีเรื่องราวข่าวสารเนาะครับผมเนาะเอามาเว้าสู่พี่เอามาเว้าสู่น้องเอามาเว้าสู่ เอฟ ซี หลาน้อยกันได้ฟังอีกแล้วเนาะครับผมเนาะซึ่งต้องว่าโซเชียลร้อนระอุพี่น้อง เมื่อมีการไลฟ์สดนะครับผมเนาะโต้กลับกันไปมาระหว่างแม่ทัพหญิงของเคมอและแม่ทัพดอกเหมย ผ่านสื่อโลกโซเชียลนะครับผมเนาะล่าสุดหมอลำสตอรี่พี่น้องได้นำภาพมาลงพร้อมข้อความที่ว่าผู้พันเหมยจะไปสุดที่ตรงไหนว่าสันในแฮชแท็กดอกเหมยเพ็ญนภาต้องบอกว่าตอนนี้เดือดสุดๆนะครับผมเนาะเปิดสื่อโลกโซเชียลไปทางใดกับพ่อพี่น้องเต็มหน้าฟีดไปหมดเนาะครับผมเนาะล่าสุดพี่น้องทางพี่ดอกเหมยได้ออกมาไลฟ์สดตอบโต้กลับแบบเดือดๆอีกครั้งนะครับผมเนาะผ่านเพจดอกเหมยสาวหมอลำซิ่งจะเดือดปานใดและตอบโต้กลับเรื่องใดแน่อยากให้พี่น้องไปเบิ่งคลิปนี้นำกันเนาะครับผม
กูสิบอกจังสี่ละมันสิเป็นหยัง เขาพระวิหารมึงก็ไปเอาเอาไปแล้ว ปราสาทตาเมืองพ่อมึงก็สิไปเอาเอาไปอีก แต่แต่มวยไทยมึงก็สิมาเอาไปอีก มึงก็เข้มไปได้เบิดแล้วเป็นหยังกูสิเฮ็ดคลิปแบบนี้บ่ได้ อีส่วนสูงไงเป็นประเด็นหลายก็รองเท้าแล้วไง ใครแคร์ รองเท้ามึงกูงามก็รองเท้ามึงมึงเหลียใจอยู่นี่สิตายบ่มีไซคือกู ส่วนตู้กวนหมอลำสมัยเก่า เพราะกูว่าคือหมอลำเนี่ยก็ไปดิ้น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  ตายลงนั่น ตายลงนั่น นี่รองเท้าพวกกูนี่ไม่เอาโซ่มึงเห็นมั้ มามาทุบเหรียญเอาพองบอก เป็นหยัง จากประเทศไทยกินไม่ได้กระแดะ กระแดะมากๆ <laughs> มึงกินมาเครื่องคอนชีวิตแล้วเนาะ ไปอันนี้ก็ได้ นั่งอยากคุมหม้อหมาอยู่สิว่ายังก็บ่เบา ว้าวทำไมล่ะ
ขัดเถาะ
มีแต่สูอยากมาได้ของของบ้านกู กูเอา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 ไปเลยล่ะมื้อนี้ อยากได้ไปเบิดสุอันสุแนว อยากได้ไปเบิดถ้าว่ามวยก็อยากได้
โอ้ยกุนขแม
ถ้าว่าเขานั่นเขาฮะ เบ้าไหม
มวยไทยเขาไปเปลี่ยนเป็นกุนขแม
เบ้าแห้ง
มวยไทยเขาไปเปลี่ยนเป็นกุนขแม
มวยไทยไปเปี้ยไปกุนกับแม่เพื่อ เพื่อหยัง เพื่อหยังคะเพื่อหยังคะหนู มวยไทยเขามีมาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วจ้า
ได้ขนมต้ม
ได้ขนมต้มนั่น เราเกิดได้สิบศาสตร์แล้ว บ้านเมืองมึงก็ตั้งไปนะขนมต้มนั่น กุนค่ะแม่เอาไปเปลี่ยนเพื่อ ผู้ใดกูไปเห็นในคลิป สิศอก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 เขาศอกศอกศอกเขาเพื่อ เพื่ออะไรจะหนูประเทศไทยค่ะเป็นคนคิดคนเหรอ บ้านกูเป็นคนคิดคนบ่เป็นบ้านมึง ถ้าว่าเขานั่นเขานี่ก็อยากได้ไปบูดพระวิหารนั่นพระวิหารนี่ก็อยากได้ไปบูดอยากได้ไปครอบครองเดี๋ยวพอได้ไปครอบครองแล้วไม่ไปไปเที่ยวบ้านมึงบ่ กับบ่มี กับบ่มี ล่ามควรป้าซาเดี๋ยวนี้
ล่าสุดว่าสิพาเจ้าไปขึ้นศาลโลก ว่าสิฟ้องศาลโลกว่าเจ้าด่าอันเลียนแบบเขา
บ้านกูมีแต่ศาลปู่ตานี่มองนี่จุดบังไฟแตกต้ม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 อยู่ไปเบิ่งวะบ้านมึงมีบังไฟคือบ้านกูบ่ ให้ได้เบ้า ถ้าได้เบ้ากูเบ้ามื้อนี้กับบ่เบิด แต่งตัวว่าสันอวยยศกันว่าสันเขาเป็นเศรษฐีเมืองทางเออคือมันนี่เขาเป็นเศรษฐีนะ รวยเหมือนเขาไหมอีสันดาน อย่ามาว่าว่ารวยหรือว่ารวยไปหาแจกเงินทหารแจกสิบหกบาทแจกแม่มึงยังสิบหกบาทนี่ซื้อฉี่มากินกับบ่อิ่มบ่อิ่ม กูบอกซ้ำนี่ล่ะ แต่ใช่กูเว่านั่น เบาหวานกูขึ้นนั่นไปหาซื้อสดเนี่ยมาทายกับมึงนี่ ตั้งแต่สู้ทหารแล้ว เป็นหยังมึงอยู่เหนือเมฆบ่มึงขี้ก้อนฝ่ามาก้อนขี้ฝ่ามาเกิดติมึงจังไหนกูจังสิบอกหอนมึงบ่ได้ ได้ยินนะ พ่อเป็นผู้นั้นพ่อเป็นผู้นี้ เอ้า ทางนี้ก็มีพ่อมีแม่คือกัน ฮะ มึงไงคำฟ้าบ่มึงบินฉี่ได้ขึ้นนกนี่บ่บินฉี่ได้ขึ้นนกก่อนจะมาบอกไงใส่กู บ้านมึงก่อนมาจุดไฟสุมฉี่ใส่บ้านกูนี่ อยากได้ไปเบิดเห็นนี่ยังเป็นของบ้านกูนี่ตั้งแต่ผ้าสบายเด้อกูจะบอกกูจะว่าสู้ฟัง ผ้าสบาย บ้านกูนี่เบียงแบบระยะแบบงามแห้งผ้าสบายนะ เขาพาดลงมา บ้านมึงก็ไปห่มคือจังผ้าห่มนี่ กูไม่ได้บอกโพดดอก เอากูจะเฮ็ดให้เบิ่ง เอายกตัวอย่างเอาตุ่มหูกับรุดพ่อตุ่มหู ใส่ตุ่มหูให้ได้นี่ก็ได้นะอย่าซึมเงือบอยู่ เด้อ เด้อสีไหนเบิ้ง สู้สู้อย่างเดียว ให้สิว่าจังได้กะสร้าง กูว่ามีโอกาสได้ไปเที่ยวประเทศมึงก็แล้วกันล่ะ ประเทศไทยโฮมแบบ ระยะสวยสวยงามเปิดเอิกข้างหนึ่งเปิดเอิกข้างหนึ่งเพื่อที่สิเฮ็ดให้มันแบบว่าเออสง่าผ่าเผยมึงหูว่าบ้านมึงเอาไปเฮ็ดจังได ฮึ โฮมจังสิ แม่มจะพาเฮ็ด ฮะ
เขาอยู่เถียบเขาหิมาลัย
หิมะไล่หิมะแต่ที่หยังเลยบ่ฮ้อนเอากระดอ โฮมจังสิ ไผพามึงเฮ็ด เข้มแน่บัดนี้เข้มแน่เข้ม ของบ้านเราเพิ่นว่า
ไว้มันไปฟ้องกันเขาว่าเบิ้งคอมเมนต์ดูนั่นน่ะเห็นว่านั่นน่ะ มันไปฟ้องกันเขาว่าเบิ้งด้วยนั่นน่ะบ้านเขาน่ะนะเห็นว่าตัวหนังสือน่ะจัดแม่
เขามาโหลดกูรับรองเลยว่าบ้านกูหลายก็บ้านมึงแท้
จัดแม่แม่ทัพ จัดแม่แม่ทัพจัดแม่แม่ทัพอย่าจงไว้
กูนี่ก็จะเป็นผู้กอบกู้เอกราชบ้านเมืองกู มันเป็นหยัง
พญไหมก็ยังเป็นจอมยุทธเนาะเจ้าก็จะเป็นท่านแม่ทัพเท่านั้นตัว
อย่าสารแน่ กูได้บอกมึงเล่าไป
ออกความคิดเห็นแหม
นั่งหน้าผากอย่ามองมองอยู่น่ะเป็นหยัง มึงเห็นบ่
ท่านนี่ถึงคิวติ
บ่ทันได้ถึง ผัวมันนั่งอย่าซึมเงียบอยู่นั่นมิแต่เมียก็ต้องว่าว่าแฉะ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 อยู่นั่น มึงนั่งอยู่ซื่อดอกบ่ทันได้ถาม เอา สิว่าเรียกหยังต่อรองเท้า เออ เกิดได้ง่ายมากตั้งแต่กู หมวยประทันในหงอกก็จะว่ากูหมวยหงอกไปนี่กูเขาเคยเห็นนี่แหละใส่สูททหารหรือใส่รองเท้าสุนยอง มึงสิไปลบจังไหนมึงจังสีนั่งขาสึกได้มึงเห็นว่าเขาแลตับต้นกล้วยแต่ต้นตุ่มอยู่นั่น
ของเชือกรถหมา
กูว้าย กูเห็นตั้งแต่แลตับต้นกล้วยบึ้มตาย กับบ้านมึง แล้วสิเว้า สิเว้ามันสิเป็นหยัง ได้ยินข่าวว่าสิเอา ทับ ใส่รองเท้าส้นสูงมาบุกที่นี่มาเลยจ้าขี้ข้อกันมาแขนข้อกับมึงคือพระนี่มึงเคยเห็นบ่ แขนข้อพระหลายๆอัดกรอบกันมาเลย กูย่านคนกูตายแต่น้อยแล้ว เกิดบ้านมึงมาสู่บ้านกูแค่นั้น ส่วนตึกสมัยตะกี้ตั้งแต่สมัยหาสิบปีขึ้นหลังหนูกูใส่คือล่ำอยู่ส่วนตึกนั่น นี่ส่วนยองก็ใส่ส่วนเข็มแล้วส่วนหนูก็ใส่ส่วนส่วนเข็มแล้วจ้า ถ้าว่าแจบใจนี่กูจ้อน้อยตาให้นี่ กูบอกมึงบอกไป
ท่านได้เว้า
ไปที่นี่ไม่อยากสิว่าฮอดหรอก ใส่สุดไล่สกอร์เด้บ่ใส่สุดไล่สกอร์เด้บ่ได้เฮาล่ำอ่ะ บ่ได้เฮาล่ำบ่ได้เฮาร้องเพลงอ่ะ ใส่สุดไล่สกอร์มาเลย
นี่นี่นี่
นี่
โทรศัพท์ข่อย
กูให้มึงบอกไป อีหาไล่เดียดมึงเลย ถ้ามึงลองมวนจักหน่อยนะกูสิบ่ว่าดอก
เขาลองมาจังไหน
มันก็เบี้ย พี่น้องไปชัวร์ละพี่บ้าพี่โอพี่โอ
แต่ว่าข่อยเห็นรูปหนึงเนี่ย
โอ้ย เช็คขี้น้ำ ก่อนสิมาสารแน่ลองนี่เช็คขี้ก่อน ใส่ท่องมาใส่เหลี่ยมมากๆมึงไม่เคยรู้แต่ว่าท่องประเทศมึงไม่ได้รับการต้อนรับจาก ทั่วโลกเนาะ แต่ท่องไทยทุกคนยอมรับ เนาะ
มืออื่นใส่บ่นี่สุดแดง
อันนี้มึง วีศอกท้องหนาวเด้ มึงเห็นว่ามวยไทยอ่ะ อีหลี เบ้ากะเบ้า ใส่มาจะมันอวดเด้ มันปวดรอบชีพเด้คนมา เพิ่นระยะหลายนะเพิ่นเอาเพิ่นแบบเพิ่นลดแห้งเพิ่นแบบรวยมากรวยดูดี รวยแบบ แต่มือเต็มแขนเด้ เฮ้ยกูซื้อมาไทยชิปเทละสิบเซนพุ่น สองร้อยห้าสิบบาทกุ้งไปบงบอยู่ตลาดตุลุงไปบงบ่ รวยหน่อยแม่เอ้ยแม่เอ้ยรวยหลายแจกสิบหกบาทด้วยรวยหลายแม่เอ้ย จะใส่เฮ็ด ตัวกูเป็นมึงกูแจกคนละห้าพัน ห้าพันเงินไทยเด้ ถ้ากล้าแจกมานี่ทั้งกล้ามาโซ่
ขอจักห้าสิบบาทเด้อ